Bhagavantaṃ abhivādemi.
ในส่วนของสถานปฏิบัติธรรมเทพนิมิตหงส์แก้วบ้านท่าเลื่อนหมู่ 6 ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นนะครับ โดยพระอาจารย์ธรรมสพงษ์ กันติโก พระธรรมทูตสายต่างประเทศนะครับ และก็พระอาจารย์ติ่งนะครับยินดีต้อนรับ คณะบุญจาก เทศบาลตำบลชนบทวิบูลย์โดยท่านนายกเทศมนตรี ตำบลชนบทวิบูลย์และก็ท่านปลัด เทศบาลตำบล ชนบทวิบูลย์นะครับ พร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่ที่ได้เดินทางมาร่วม ทำบุญถวาย ผ้าน้ำฝนและก็จตุปัจจัยนะครับ เครื่องไทยทานในวันนี้ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่ พระศาลาการประเรียนนะครับ ในส่วนของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับ มีมากมายหลากหลายประเพณี แต่ในส่วนของ อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น อีกหนึ่งทาง ศาสนาพุทธของเรานะครับ นั่นก็คือ พิธีเข้าพรรษานะครับ ในวันนี้ คณะสงฆ์นะครับ พร้อมกับญาติโยมนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจที่ในส่วนของ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลชนบทวิบูลย์และก็ท่านปลัดนะครับ พร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่ที่ได้เดินทางมานะครับ ร่วมบุญในการที่จะถวายผ้าน้ำฝนแล้วก็ เครื่องไทยทานนะครับ ในวันนี้นะครับ ขอให้บุญกุศลในวันนี้นะครับ ส่งให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ได้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ช่วงนี้ก็ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ได้ทำการ จุดธูปเทียนนะครับ แล้วก็ ทำการ กราบองค์พระประธานนะครับ ในส่วนของสถานปฏิบัติธรรมเทพนิมิตหงส์แก้วนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้กับพี่น้องชาวบ้านท่าเลื่อนและก็ ชาวศาสนาพุทธของเรานะครับ ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ได้ทำการยื่นนะครับ เพื่อที่จะแต่งตั้งเป็นวัดโดย ท่านผู้อำนวยการ สำนักพุทธศาสนานะครับ ได้เดินทางมาจากทางจังหวัดขอนแก่นได้ทำยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ขอให้ทาง พระอาจารย์ธรรมสุพงศ์คณิโกนะครับ พระธรรมทูตสายต่างประเทศได้ กล่าวต้อนรับ ในส่วนของญาติโยมทุกท่านครับ กราบ เลนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขา
โตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิ
ปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติ
สรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อนุโมทนาสาธุเด้อกับเจ้าหน้าที่จากเทศบาล เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดของเรา สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งมากไปกว่านี้ไม่มีแล้ว ก่อนทำไหว้พระสวดก่อนทำบุญก็ขอ อนุโมทนาลูกหลานญาติโยมนะครับร่วมกันไหว้พระ กล่าวรัตนา ศีลห้าก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Saṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhā
Pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ยกของขึ้นพ Yagghe bhante saṅgho paṭijānātu. Mayaṃ bhante etaṃ padīpayugaṃ saparivāraṃ temāsaṃ buddhassa pūjanatthāya imassa smiṃ niyyādema. Sādhu no bhante ayaṃ temāsaṃ buddhassa pūjanatthāya dānassa ānisaṃso mātāpitu ādīnañca piyajanānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya saṃvattatu. ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงโปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายเทียนพรรษา พร้อมผ้าอาบน้ำฝน พร้อมทั้งของบริวารที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ไว้ ณ วัดป่าหงส์แก้ว เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดกาลพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดกาลพรรษา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น นานเทอญ สาธุ
เอาเรื่องตั้งใจเอาเด้อ เอา บัตรไม้
ครับเตรียมน้ำนะ ไม่มีก็พนมมือก็ได้ ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุสัพพะทา ทุกขะโรคะภยาเวราโสกา สัจจุตุปัททวา อเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสา ชยสิทธิธนังลาภังโสตถีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวัณโณจะโภคังวุฑฒีจะยะสวา สะตะวัสสาจะอายุจะชีวะสิทธิภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวะตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสะทาโสตถีภะวันตุเต ภะวะตุสัพพังรักขันตุสัพพะเทวะตาสัพพะธัมมา Nubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Sukhitā hotu ñātayo. ขอให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติ เงินและกองทองไหลมาสมดังปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ครับ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกคนเนาะนะครับ ผู้นำท้องที่ ท่านนายก ท่านรองนะครับ ท่าน สท. แล้วก็ผู้นำทุกคนนะครับ วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับบุญนะครับ ทำบุญวันเข้าพรรษาเนาะ <laughs> ก็ขอถือว่าจะได้ไปหลายที่หลายสถาน
<laughs> มีช่วงนี้พระธรรมทูตสายต่างประเทศมีวัตถุมงคลแจกให้ทุกท่านที่มาร่วมบุญถวายเทียนเข้าพรรษานะครับ <laughs> ร่ำๆ รวยๆ สู้ๆ ทุกคนเด้อ <laughs> อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจน